สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ในหัวข้อคนโสด และคนโสดที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูค่ะ ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชาวธาตุไฟนะคะ ได้แก่ชาวเมษค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายน ถึง สิบสี่ พฤษภาคม ชาวสิงห์นะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก สิงหาคม ถึง สิบหก กันยายน และชาวธนูนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึง สิบสี่ มกราคมนะคะ อี พี นี้เป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวม ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ ไม่แค่สามารถสลับกันได้ค่ะ เป็นไวซ์เวอร์ซ่าได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์นะคะ หรือดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่นะคะ ที่ไม่กำลังจะเปิดและอ่านในฟังนี้ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยในความสัมพันธ์นะคะ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัว ที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ และยินดีต้อนรับชาวสองที่มาส่องชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าในอดีตที่ผ่านมาค่ะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ที่เป็นคนโสดและเป็นคนโสดที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ ทำไมทุกวันนี้คุณถึงกลายมาเป็นคนโสด ขอดูอดีตหน่อยนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่สิบ ถ้วยนะคะ ไพ่คิงถือถ้วยค่ะ ไพ่ Justice นะคะ และเป็นไพ่เด็กถือเหรียญ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะเคยอยู่ในความสัมพันธ์กับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ มีธาตุดินด้วยนะพฤษภกันมังกร แล้วก็มีชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ อ่า เคยอยู่กับ เคยอยู่ในความสัมพันธ์กับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะคะ ในอดีตที่ผ่านมานะคะ สาเหตุเบื้องต้นตามหน้าไพ่ที่ทำให้ อ่า คุณกลายเป็นคนโสดจนถึงทุกวันนี้เนาะ อ่า อาจจะเป็นเพราะว่า อืม มีใครคนใดคนหนึ่งเลี้ยงความสัมพันธ์ ไม่ได้เลี้ยงแค่คนเดียวด้วยสิ หมายถึงว่าถือความสัมพันธ์ไว้สองมือ มีคนสองคนในความสัมพันธ์นะคะ มีบุคคลที่สอง สาม สี่ เลยก็ได้นะคะ เออ เนาะ ซึ่งตัวคุณเองรับไม่ได้ที่จะเป็นตัวเลือกทางเลือกนะคะ ก็เลยเลือกที่จะตัดสินใจที่จะหยุดก็ได้ สอง นะคะ เกิดการนอกใจ เกิดการหย่าร้างนะคะ สาม นะคะ ไปพบเจอกับคนที่มีเจ้าของแล้ว อืม เนาะ ก็มัน เขามีเจ้าของแล้วอะ เราอยู่ไม่ได้ก็ต้องออกมานะคะ ก็เลยทำให้คุณกลายเป็นคนโสดจนถึงทุกวันนี้นะคะ หรือคนโสดที่มีคนคุยนะคะ หนึ่ง คุณอาจจะคุยกับใครสักคนหนึ่งที่ เอ่อ มีพันธะภาระผูกพัน เขาอาจจะ กำ เขาอาจจะ เขาอาจจะบอกว่า เขาอาจจะบอกกับคุณว่า เอ้ย เขา อืม ไม่มีความสัมพันธ์กับอีกคนนึงแล้ว เขากำลังจะเลิกกัน เขากำลังจะหย่ากัน อะไรประมาณนี้ แล้วให้คุณรอแบบนี้ก็ได้นะคะ อ่า หรือคุณอาจจะกำลังคุยกับใครสักคนหนึ่งที่คุณรู้สึกว่า เอ่อ คนคนนี้อาจจะไม่ได้คุยกับเราแค่คนเดียว เลยทำให้ความสัมพันธ์เป็นได้แค่คนคุยนะคะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมานะคะ ที่ทำให้คุณยังต้องกลายเป็นคนโสดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเนาะว่าบรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ กับคนโสดและคนโสดที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ในช่วงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นอย่างไรนะคะ ไพ่หกถ้วยค่ะ อัศวินถือดาบนะคะ ไพ่ The Lover ค่ะ และเป็นไพ่ Magician นะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู บรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้น ในช่วงเดือนกรกฎาคม มีพลังงานเก่าๆกลับเข้ามานะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนโสดหรือเป็นคนโสดที่มีคนคุยก็ตาม มีพลังงานเก่าๆเข้ามานะคะ แล้วก็หมายมองว่า อืม คุณจะรับหรือไม่รับอันนี้แล้วแต่ แต่เพียงแต่ว่ามันมีพลังงานของคนเก่า ซึ่งมันเป็นไพ่หกถ้วยกับไพ่ Magician เข้ามานะคะ ก็อยู่ที่คุณว่าคุณจะรับที่จะคุยไหมนะคะ หรือ อืม คนที่ คนที่มีคนคุยก็ ก็ยังคุยอยู่ แต่ก็อาจจะต้อง อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องราวของคำพูดแล้วก็อารมณ์ ด้วยพลังงานของไพ่อัศวินถือดาบนะคะ ยิ่งถ้าหากว่าคุยหลายคนเนาะ เออ ยิ่งประเด็นตรงเนี้ยมันจะยิ่งทำให้เกิดการทะเลาะกันได้ อืม ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันใน part ของคนชาวธาตุไฟที่มีคนคุย มาดูกันค่ะว่าคุณและเขาคิดและรู้สึกอย่างไรต่อกันนะคะ ขอดูของชาวธาตุไฟก่อน ขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ คุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนที่คุณคุยอยู่นะคะ มาดูกัน ไพ่เด็กถือถ้วยนะคะ ไพ่หนึ่งเหรียญค่ะ ห้าไม้เท้า และเป็นไพ่ Empress ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ คุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนที่คุณคุยอยู่ คุณค่อนข้างที่จะชอบเขานะ ไพ่เด็กถือถ้วยนะคะ มันดูแบบน่ารักน่าเอ็นดูอ่ะ นึกออกปะ เป็นไทป์แบบหมาเด็กอะไรอย่างเงี้ย เออ ไม่ว่าเขาคนนั้นจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเนาะ ก็จะรู้สึกแบบน่ารัก น่าเอ็นดู ขี้อ้อน อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถึงแม้ว่าจะน่ารัก ถึงแม้ว่าจะมีส่วนที่ชอบ แต่มันก็มีส่วนที่เข้ากันไม่ได้เช่นเดียวกันด้วยพลังงานของไพ่ห้าไม้เท้า นะคะ อืม เนาะ ซึ่งตัวคุณก็ยังมีความรู้สึกสับสนอยู่ในนั้นอยู่นะคะ ว่า เอ้ย เรา เราชอบจริงๆไหม หรือเราควรจะไปต่อไหม เราควรจะคุยต่อไหม อะไรเงี้ย ทั้งๆที่ความจริงแล้วอะ มันมีความรู้สึกขัดแย้งอยู่ในใจ แต่มันก็ชอบอะ นึกออกปะ มันชอบแบบมีเงื่อนไขอะ มันชอบแบบแต่ว่าอะไรอย่างเงี้ย คนนี้ดีนะ คนนี้น่ารักนะ คนนี้เขาแบบ เออ ดูโอเคนะ แต่ว่าอย่างเงี้ย แต่ว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อะไรอย่างงี้ก็ว่าไปแต่ละเคสแต่ละกรณีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่า คนที่ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูคุยอยู่เนาะ คนคนนั้นคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูมาดูกันนะคะ ไพ่เจ็ดไม้เท้าค่ะ ไพ่คิง อ๋อ ไม่ใช่คิงสิ ขอโทษค่ะ เป็นไพ่ควีนถือดาบนะคะ เป็นไพ่หนึ่งถ้วย และเป็นไพ่สี่เหรียญ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ คนที่คุณคุยอยู่อาจจะเป็นชาววันศุกร์ค่ะ มีชาววันพุธด้วย มีชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก แล้วก็มีชาว ความจริงมีธาตุไฟขึ้นมาด้วยนิดหน่อยนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คิดถึงใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่ คนที่คุณคุยอยู่นะคะ เขาคิดและรู้สึกอย่างไร เขาก็ชอบคุณเหมือนกันนะ เออ เขาก็ชอบคุณ แต่เขาอะยังไม่อยากตัดสินใจ หรือยังไม่อยากเร่งรีบในความสัมพันธ์นะ เขาต้องการเวลาค่ะ อืม เพราะเขาก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่มีแค่ความรักอย่างเดียวในชีวิตอะ มันยังมี เอ่อ เรื่องราวเยอะแยะมากมายในชีวิตเขาที่ต้องบริหารแล้วก็จัดการแล้วก็รับผิดชอบอยู่ ดังนั้น หมายมองว่าในเรื่องของความรักหรือตัวคุณเองอะเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับเขาได้นะคะ แต่ถ้าหากว่าจะเร่งรีบหรือว่าจะเอาแบบเร่งรัดอะไรในความสัมพันธ์อันเนี้ย ตัวเขายังไม่ได้พร้อมที่จะให้คุณมากมายขนาดนั้น เออ ประมาณนี้นะคะ เหมือนกับชอบแต่ก็ยัง ยังแบ่งรับแบ่งสู้ ยังต้องใช้เวลา คือคนคนนี้ค่อนข้างที่จะใช้เหตุผล นะคะ เหตุผล อ่า ให้อยู่เหนืออารมณ์และความรู้สึกให้มากที่สุด ดังนั้นแม่มองว่าคนคนนี้คุณอาจจะเร่งรีบหรือว่างี่เง่าอะไรใส่เขาแบบต้องการอย่างเดียวอะไรเงี้ยมันไม่ได้เนาะ เออ มันต้องมีเหตุผลประกอบด้วยนะคะ ประมาณนี้ อันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกัน ซึ่งสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเนาะว่า เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูทั้งคนโสดและคนโสดที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนว่าเอาคำมันคืออนาคตนะคะ อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังและก็รับชมค่ะ เอาคำใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่สี่ไม้เท้า ไพ่ Hierophant ค่ะ อ๋อขอโทษค่ะ ไม่ใช่ Hierophant เป็น High Priestess นะคะ ไพ่สามเหรียญนะคะ และเป็นไพ่ Emperor ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ในส่วนของ Outcome เอ่อ สำหรับคนโสดแบบโสดสนิทเลยเนาะ ไม่มองว่าน่าจะมีโอกาสเข้ามานะคะ มีคนเข้ามาคุย มีคนเข้ามาอยากทำความรู้จักด้วย อยากสานสัมพันธ์ด้วย อ่ะ อันเนี้ยก็ขึ้นอยู่กับตัวคุณละ คือมันมีพลังงานเข้ามา แต่คุณจะรับหรือไม่รับ อันนี้เรื่องของคุณนะคะ ส่วนคนโสดที่มีคนคุยก็ยังคุยกันอยู่นะคะ ก็ยังไม่ได้มีหน้าไพ่ของการตัดขาด ยังไม่มี ยังไม่ได้มีหน้าไพ่ของการเลิกคุย เออ เนาะ แต่ก็ยังไม่ได้มีหน้าไพ่ของการเปิดเผยหรือขยับความสัมพันธ์แต่อย่างใดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าไพ่ทาโร่อยากจะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับคนโสดและคนโสดที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ขอคำแนะนำค่ะ สามดาบค่ะ The Moon นะคะ ไพ่ Judgment และเป็นไพ่สี่ถ้วย ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ในส่วนของคำแนะนำ ไพ่บอกว่า อืม มันมีปัญหาจุกจิกในความสัมพันธ์ก็จริง สำหรับคนที่มีคนคุยอะนะคะ เอ่อ เหนือสิ่งอื่นใดนะคะ คุณต้องชัดเจนกับความรู้สึกของตัวคุณ กับความต้องการของตัวคุณ บ่งบอกออกไปกับคนที่คุณคุยอยู่ว่าในความสัมพันธ์นี้ปลายทางคุณต้องการยังไง มีระยะเวลากำหนดนู่นนี่นั่นยังไง คือมันไม่ใช่การกดดัน ไม่ใช่การผูกมัด แต่เป็นการบอกให้ทราบว่าเราคิดแบบไหน เราต้องการความสัมพันธ์แบบไหน ไม่เสียเวลาด้วยกันทั้งคู่นะคะ ถ้าหากว่ามันไปด้วยกันได้มันก็จะไปด้วยกัน หรือถ้าหากว่ามันมีปัญหาอะไรที่แก้ไขได้ก็จะได้ช่วยกันแก้ไขแล้วความสัมพันธ์จะได้ไปต่อ หรือถ้าหากว่ามันแก้ไขไม่ได้ หรือเส้นทางที่ต้องการไปมันไม่ใช่เส้นทางเดียวกัน เราจะได้ไม่เสียเวลา สำหรับคนที่โสดแบบโสดสนิทเลยนะคะ ไม่มองว่ามีโอกาสเข้ามานั่นแหละค่ะ แต่ตัวคุณน่ะพร้อมไหม ถ้าไม่พร้อมไม่เป็นไร รักตัวเองก่อนนะคะ เป็นกำลังใจให้เนาะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กันมาโดยตลอดสำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถ แอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียดนะคะ หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ ไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไม่อัปเดตขึ้นมาสำหรับคลิปที่ต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ